สวัสดี หนึ่งพัน คนนะครับ โอเค เราจะเริ่มพูดนะครับ ก็คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ อันดับแรกเลย ผมอยากจะบอกว่าผมต้องขอโทษนะครับผม ผมขอโทษแฟนๆนะครับ แฟนๆ ผมขอโทษแฟนๆหมอลำนะครับ ขอโทษแฟนๆหมอลำ โดยเฉพาะแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์ที่ชมไลฟ์อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ซื้อบัตรเข้ามานะครับผม ที่ซื้อบัตรเข้ามาชมนะครับ แล้วก็ขอโทษแฟนคลับผมด้วยนะครับผม แต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่า สวัสดีพี่ต้อมครับ ผมก็อยากจะบอกว่าในคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้นะครับผม ก็มีแฟนคลับของตีของผมที่ซื้อบัตรเข้าไปดูด้วยเหมือนกัน สาเหตุทำไม สาเหตุแล้วนะครับผม ผมที่ผมขออ่าส่งสคริปต์เพลงมานะครับ เจ็ดเพลงเนี่ย ผมนึกว่าพ่อจะให้ผมอ่ะร้องในช่วงก่อนที่จะเปิดวง เพราะทุกครั้งอ่ะ ก็เราจะร้องก่อนที่จะเปิด เปิดคอนเสิร์ต เพื่อมันจะได้ไม่มีผลกระทบกับทาง มีเพื่อมันจะได้ไม่มีผลกระทบกับทางหมอลำการโชว์ของหมอลำเขานะครับ แต่ว่าพ่อบอกว่าพ่อจะให้ไปขึ้นหลังพ่อ หลังพ่อก็คือหลังจากจบเพลงฮักอีหลีหรือฮักอีเล่นที่พ่อร้องคู่กัน พ่อจะให้ไปขึ้นหลังจากตรงนั้น แต่ทีนี้พี่ต่าย พี่ต่ายกับ
คนดูแลคิว
พี่ต่ายคือ คือพี่ผู้จัดการวงที่ดูแลคิวอยู่หลัง หลังเวที
เมื่อวานก็ดูแลเรา
นะครับผมพี่ต่ายก็ดูแลผมมาดีด้วยสุดๆมากๆนะครับผม พี่ต่ายดูแลผม หาที่ให้นั่งให้ หาไฟให้ นิ่มอีกคนนึง พี่น้องที่ระเบียบคือผมน่ารักกับผมมากนะครับผมก็เลยคุยกันว่าพี่ต่ายจะให้น้องขึ้นตรงไหนบอกได้เลยเด้อครับ บอกเลยนะครับผม แล้วก็ส่งสคริปต์ไปสคริปต์เพลงมันเยอะไปไหม พี่ต่ายบอกว่าร้องเลยไม่เยอะ พี่ต่ายพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่ต่ายบอกว่าช่วยหน่อยก็ดีเหมือนกันจะได้ มึงเข้ามานี่มึงจะได้อธิบายช่วยกูเพราะสติกูไม่ค่อยดี ก็คือว่า อ่า พี่ต่ายบอกว่า
เหมือนประมาณว่าประมาณตอนแรกพี่เต๋อไอ้นี่เลยแกถามว่าพอไหมจะเพิ่มอีกสักเพลงไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออจะเพิ่มอีกเพลงไหมผมว่าไม่แล้วพี่เยอะไปแล้ว
เพราะว่า
อยากตัดออกด้วยซ้ำ
อืม
อยากตัดออกด้วยซ้ำอยากตัดสคริปต์ออก ทีนี้พี่ต่ายบอกว่าไม่ต้องตัดหรอก
ใช่
ร้องร้องเถอะร้องเลย
ร้องไปเลยเพราะว่า
ร้องไปเลย เพราะว่า
เอ่อโชว์ของเด็กน้อยอ่ะมันยิงยาวมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเด็กไม่ได้พักเลย
มันติดใช่ แล้วติดมันไม่ได้พักเลย ก็เลย
แล้วแต่ละโชว์มันมีแต่โชว์ใหญ่ๆทั้งนั้น
ใช่โชว์ที่ตีต่อของโชว์ของของของเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ก็เลยต้องให้เด็กพัก
ตีต่อจากโชว์ของเอ่อน้องท็อปนรากร คือโชว์นั้นอ่ะ ผมยืนอยู่หลังเวทีอ่ะน้องๆคือวิ่งขึ้นวิ่งลงแต่ละคนคือเกือบ
ใช่
คือเหนื่อยมากอ่ะโชว์นั้นเพราะใช้คนเยอะมากโชว์ของน้องท็อปนรากรคือเป็นโชว์ที่เต็มทั้งหมดใช้ใช้แดนเซอร์ทั้งหมดโชว์ให้ขึ้นโชว์ให้น้องทั้งหมดแดนเซอร์ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงคือมันจะเป็นโชว์ใหญ่ติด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 กันมานะครับโดยเฉพาะมาถึงโชว์ของน้องท็อปเนี่ยใช้แดนเซอร์ขึ้นทั้งหมดเลยมันก็เลยพี่ท็อปพี่พี่ต่ายก็เลยให้ผมอ่ะมาคั่นโชว์ในช่วงนั้นแล้วผมถามพี่ต่ายแล้วว่าพี่ครับ อ้ายมันหลายเพลงไปบ่ผมตัดออกบ่
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะสคริปต์อะเราไม่ได้เพิ่งส่งหลังเวทีเมื่อวานด้วยเราส่งมามานานแล้ว
ใช่ สคริปต์ผมส่งมานานแล้ว ถ้าเพลงมันเยอะไปอ่ะ ผมก็จะขอตัดออกจริงๆผมถ้าเกิดว่ามันที่เป็นสคริปต์ที่ผมคิดว่าผมพ่อจะให้ผมร้องก่อนที่จะคอนเสิร์ตจะเริ่มเพราะผมรู้ว่าแฟนๆหมอลำนะครับคนที่เข้ามาดูอ่ะเขาต้องการที่จะดูโชว์ที่มันลื่นไหลขอบคุณน้องกันดาครับ สวัสดีน้องกันดาด้วยนะครับ เอ่อผมก็แค่อยาก ผมก็เลยส่งส่งสคริปต์มาเจ็ดเพลงเพราะว่า ผมรู้ว่าผมอาจจะร้องเยอะเกินไปแต่แฟนคลับผมบางคนก็ติดก็ตามมาตามมาหาผม
อ่า
เพื่อนกับมาทั้งไก่คือกันผมก็เลย ก็อยากที่จะ take care แฟนคลับในของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามเลือกเอ่อ ดูแล้วคิดว่าเราคิดว่าเราได้ขึ้นในช่วงเวลาที่มันไม่ได้อ่ามีผลกระทบกับหมอลำ นะครับผมแต่ทีนี้พอพี่ต่ายบอกว่าให้มาขึ้นช่วงนี้เหตุผลเพราะอยากจะให้ขั้นน้อง
ให้น้องๆได้พัก
ขอบคุณน้องเจมส์จตุรงค์ครับก็คืออยากให้ผมไปขั้นน้องเหตุผลก็เลยเป็นแบบนี้เพราะว่าเด็กอะเต้นให้โชว์ของท็อปนรากรของน้องท็อปอะเด็กอะมันเหนื่อยมากคือมันก็เลยเหตุผลมันเลยเป็นแบบนี้ ครับผมผมก็เลยโอเคตอนแรกผมจะตัดคิวไอ้เพลงออก ตอนแรกเลยอะผมผมก่อนจะขึ้นเวทีน่ะตาผมก็ตุกข้างขวาผมก็รู้สึกแล้วว่ามันจะต้องมีอย่างแท้ แต่ว่าผมยังคิดบ่ออกว่ามันมันต้องมันจะเป็นที่เหตุอะไรหน้าเวทีทุกคนโอเคถ้าเกิดว่ามีคนโห่ผม
ลงแล้ว
ผมผมลงแล้วผมลงเลยผมถามแล้วว่าโอเคไหมผม
ไม่อยู่หรอก
คือจริงๆเลยผมอยากจะบอกจากหัวใจว่าเมื่อวานเนี่ยผมตั้งใจที่จะไม่มา ผมตั้งใจที่จะไม่มา ผมตั้งใจที่จะไม่มาเลยเพราะผมรู้ว่า ว่าผมมามันก็จะ
มันเป็นวันเปิดวงพ่อเนาะ
มันเป็นวันเปิดวงของพ่อผมอยากให้พ่อแสดงให้มันเต็มที่แต่พ่อบอกว่าอยากให้มาพ่อ พ่ออยากให้มาโอเคพ่อบอกว่าพ่อพ่อได้บอกแฟนคลับบางส่วนไปว่ามีคนถามพ่อว่าน้องตีมาไหมเออผมลูกมาบอกว่าโอเคพ่อบอกว่ามาผมกับมาครับพ่อผมมาผมไม่พ่อ
ใช่ อืม
เพราะผมรักพ่อผมรักพ่อเอผมรักพ่อเปียผมรักแม่รักผมรักแม่ติ๋มผมรักพี่ผู้ใหญ่ทางบ้านระเบียบวาทะศิลป์เพราะว่า ผมมาที่นี่ ทุกคนแบบเอ็นดูผมมาก คือพอให้มาซอยผมก็เลยอยากมาซอยเหตุผลผมก็เลยเป็นจังซี่ผมก็เลยพยายามเอาแดนเซอร์ไปเพื่อให้ให้เวทีมันดูไม่โล่งเพื่อให้แฟนหมอลำมีอะไรได้ดูผมก็พยายามทำโชว์ให้เออแดนเซอร์มีเต้นมันอาจจะดูแบบธรรมดาก็จริงแต่ผมก็พยายามทำให้เวทีมันไม่ว่าง นะครับผมเหตุผลมันเป็นแบบนี้ทำไมผมถึงร้องถึงเจ็ดเพลงใจผมน่ะอยากตัดแห้งแล้วผมก็ไม่อยากแบ่งส่วนนะแต่ว่าแดนเซอร์น่ะ มันอยู่ไกล
เวทีมันไกลเนาะแล้วยิ่งช่างแต่งตัวด้วย
ด้วยเวทีมันไกลแดนเซอร์มันเปลี่ยนชุดไม่ทันผมก็พยายามกระชับให้มันให้มัน
แต่เมื่อวานนี้ถือว่ากระชับสุดๆแล้วนะ
ผมพยายามกระชับให้มัน มันมากที่สุดแล้ว